ยาย
เจ้าต้องสัมภาษณ์ค่อยถึงจะถูก
ยายทำไมกระเป๋าสวยแท้
กระเป๋ามีอ่า FC ซื้อให้ค่ะ
น้องสาว
อุ้ยใช่หรอ
เออ เป็นน้องสาว
อ่ะน้องสาวก็น้องสาว
สวยไหม
สวยค่ะ ถูกใจยายทุกอย่างค่ะ
กระเป๋าด้วย
กระเป๋าด้วยแล้วก็
หมวก
หมวกด้วยค่ะ
โอ้ สีม่วงพูน
อุ๊ย อันนี้
ค่ะ
ชอบสีม่วง
ขอบคุณนะคะ คุณน้อง
ขอให้ถูกหวยสิ
ขอให้คุณน้องนะมีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็
นี่ เลขอยู่นี่
เออ
เลข
สามสิบล้านห้าสิบล้านก็ว่าไป
ยายจำลองมาอ่าน
ถ้าถูกแล้วจะบิน เดี๋ยวถูกแล้วจะเอารถเบนซ์คันนี้ไปกกอกเลย
ฮอนมฮูกมาจากสองสองเก้าสองค่ะ
นาน
ค่ะ
ยายจำลองใบหวย
อุ้ย FC เขาเขาจะเอาทะเบียน
เขาถ่ายแล้วเขาถ่ายคนแล้ว
อ่า
อุ้ยสวย
ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า วันนี้น่ะ ถูกใจแล้วก็ถูกคิง
ถูกคิง
ถูกคิงถูกใจแล้วก็ถูกคิง
แปลว่า
ถูกคิงก็คือถูกใจ
อ๋อ
ถูกใจ สวย
สวย
เข้ากับแกหมดเลย
อันนี้แฟนคลับมาจากไหนนะคะ
เมื่อนี้ คะ
แฟนคลับยายมาจากไหน
อ่า มาจากกทม
โอ้จำได้ด้วย
กทมย่อมาจากกรุงเทพพระมหานคร
เก่งเก่ง
ฮะ
เก่งมาก
ก็ต้องต้องให้รางวัลกาแฟไฟ
มีแล้ว FC ซื้อให้
เออ
เดี๋ยววันนี้เอามาชนกันหน่อย
อ่า
อันนี้ก็
เอออย่า
นั่นแหละไม่ต้องไปกินที่ร้านมา
หนีกล้องตลอด อันนี้หนีกล้องตลอดนี่ค่ะ คนหนีกล้องไม่ชอบกล้อง
ไม่อย่าอย่าเดี๋ยวดัง
เพราะว่ายาย
เอ๊ะ
เพราะว่ายายไม่กิน
อย่า
เดี๋ยวก่อน
ข้าวตอนเย็น
ยาย นักข่าวมาถามยาย
อ๋อ
วันนี้นักข่าวมาถามว่าใครเป็นคนบริจาคเงินที่โรงเรียนอะ
อืม
อ๋อ
ตอนนั้นยายไปไม่ถึงยายก็พูดไม่ได้
อย่า
อ๋อ
อ๋อ ค่อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นคือคนนี้
หมื่นห้าไม่ใช่เหรอคุณอะ
หมื่นหมื่นเดียว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ชื่อปุ๋ย
โอ้ย
ปุ๋ย
ใครเนาะปุ๋ย
ปุ๋ยบอก
ชื่อปุ๊
ชื่อปุ๊
โอ้ยเจ้าก็ปูอัญชลีนั่นนี่นะ
นี่ยายลอง
ปุ๊ก ปุ๊ก
ฮะ
ปุ๊เคยไปคอมเมนต์นะ
มุกดา
เอ่อถ้าถ้าใน YouTube อ่ะ มันจะขึ้นคำว่ามุกนะ
อืม
เคยเข้าไปคอมเมนต์อยู่นะแล้วจำกันด้วยนะ ถ้าสมมติว่าไปกกอกเสร็จ ถ้าคอมเมนต์เข้าไปอ่ะ ทักทายกันด้วยนะ ชื่อมุกนะ
มุก เนี่ย
อยู่ในอยู่ใน YouTube นะ โอเค
ถ้าเกิดเจอบ่เห็นเด้ค่ะ
ถ้าอ่านเจอก็จะเห็นอยู่ใน เราคอมเมนต์เข้าไปใน
ถ่ายรูปเลย
คอมเมนต์เข้าไปใน
เอ๊ะถ่ายรูปเอาเขาแน่ในโทรศัพท์คน
ก็ถ่าย อ๋อถ่าย
อ่ะไปยาย ขึ้นรถได้แล้ว
ไอ้ข้าว มันจะบ่ได้ถูกถ่ายด้วยกันแล้ว
ผมวิ่งมาสิบ สิบหกกิโลนะ
เอ๊ะ
อยู่ซอยบ้านเราเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ bye bye
อาถ่ายเอาแน่รูปคอยกับรูปเขานี่นะ.